ได้ปลาอะไร
ปลาหมอ
แล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ ชูชียอด
ฮะ
ชูชี
เออ
ชูชีชูชี ได้เยอะยังวันนี้
เก็บไว้ ฮะ
ได้เยอะยังวันนี้
ก็ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้
แต่นี่สีนี่
นี่ตัว
นี่มาตัวไป
ก็ห้าตัวอยู่เลย ไอ้ที่ตัวใหญ่จริงนะกำมือเลย
แต่นี่วันนั้นก็ได้ตัว
นี่ตัวเนี่ย
เอาหยิบไปมั้ย
น้ำเหรอ
นี่
นี่ได้วันนั้นตัวหนึ่ง
นี่ไอ้ตัว นี่ตัวกำมือ
อันนี้ปลาอะไร ต้องเค็มเยอะ
สวัสดีค่ะ
อืม ก็แบ่ง
ทานข้าวกัน
เค็มใส่น้ำตาลใส่เกลือเยอะๆไม่ใส่เกลือใส่น้ำตาลเยอะๆไม่ใช่แข็ง เนื้อแข็งเป๊กเลย ต้องใส่เกลือใส่น้ำตาลไม่เค็ม
ใส่ใส่
เออ หิวข้าวกินข้าวก่อน
ลงแล้ว
กลับไปริ้วค่ะวันนี้มางานศพ ไม่แน่อาจจะเล่นลิเก อาจจะเล่นลิเกด้วยคืนนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ แสดงลิเกงานศพวันนี้ แกงส้มใต้จ้ะ ด้วยความที่ว่า ไปใต้มาแล้วอยากกินไง เลยให้คนข้างบ้านแกงให้ เขาเป็นคนใต้ไง แกงส้มใต้คล้ายแกงเหลืองอะ แกงเหลืองนะเขาเรียกแกงแกงเหลืองยอดมะพร้าวใส่ปลา ปลากระพงตัวเบ้อเลย อืม พี่บอกให้ไปเหนือซื้อปลาพงมาบ้างนะ กินปลาเผา
กินแล้วปู
สวัสดีค่ะ
ฟางไม่ได้ใช้มือเดี๋ยวเอา
ไข่เจียวร้อนๆ
เอาน้ำโคกไว้ก่อน เดินไปเอาถุงน้ำแข็งมาให้แม่หน่อย
อันนี้ก็
เดี๋ยวนะ
ข้างคลองนะจาก
ในตู้เย็นฟังบ้านนู้น
กล้องมันไม่เห็นคลองก็
บ้านนู้น ถุงครบเห็ด
จะ เห็นปลา
ไปนี่จะกินโค้กไหมโค้กมีอยู่ในตู้เย็นอ่ะเอามาเลย
ปลาเยอะมีคนมาในนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบปลา
แม่ไม่มีน้ำพริกอะไรกินบ้างเลยเหรอ
เอาไหม
นั่นไงที่กะปิ
อ่า
มีคนตกปลาด้วยนะ ได้เยอะไหมพี่ยอด ปลาหมอ
ฮะ
ได้เยอะไหม
เยอะ น้ำไม่ได้กิน
โอ้ยตัวสักกระป๋อยแต่อิ่มเด้อ
ไหน
ตัวตัวเล็กป่ะตัวเล็กไหมเหรอปลาหมอ
ที่คัดให้แม่เรากินนี่ไม่เล็กนะ
สาม
อืม
ตัวเนี่ย
ตัวโล
ตัวใหญ่นะตัว
มันมันใหญ่สุดแค่นั้นใช่ไหมปลาหมอ
เนี่ยอยากจะชนะเกือบ
สี่
ถ้า
สี่ตัวโล
อืมไม่เล็กนะตัวกำมือขนาดนี้
สี่ตัวโล
แต่นั้นได้เป็นตัวสามนิ้วอ่ะให้เจียวอ่ะ เลิกกันห้าโมงกว่า
ที่บ้านเลยค่ะ บ้านอยู่ริมคลองค่ะที่แปดริ้ว
เกือบหกโมงอ่ะแป๊บเดียวได้สิบตัวอ่ะ
กลับมาบ้านค่ะ กลับมาบ้านแม่ กินข้าวกัน
เดี๋ยวป้าจะเป็น
มางานศพด้วย ไม่ยังไม่ได้กลับอยุธยา เราไม่กินหนังอ่ะเรากินเนื้อปลา ฉะนั้นเราเคี่ยหนังออก ทานข้าวกันหรือยัง วันนี้มันหยุดใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ว่าหมาได้กิน ข้าวร้อนอีกแล้วคนหิวข้าวกินข้าวเย็นหมดข้าวหมาได้กินข้าวร้อนแน่
อืมอร่อย ทานข้าวกันค่ะ น้ำพริกกะปิเอ้า
เอาไหมไหม
กว่าจะตั้งได้ สงสารเมื่อคืนเล่นดีมาก เมื่อคืน จริงๆแล้วเมื่อคืนเป็นป้าแก้วเล่นนะ ไม่ใช่เรานะ แต่ว่า เอ้ยมืดเลยอ่ะ อืม
โทรศัพท์หน่อยเอาสวยๆไป
ก็เล่นของแม่ไปสิ ไหนพี่กะปิ แม่วางบนเหรอไม่กินเหรอ
ก็หาว่า
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
แม่หยิบถ้วยให้หน่อย
สวยด้วยตับตับตับ
ไม่กินต้มมันนี่เหรอ
ไปเล่นโทรศัพท์
เนี่ย
ต้มไก่อ่ะ
ไม่ช่วยเด็กกินด้วยเลย
ก็มาสิไปกินกับแม่และแม่เมนี้
สวยด้วยครับ
ทานข้าวกัน
ไม่กินอะไรอ่ะ
แม่มีไก่ไง
ไม่เห็นคอมเมนต์
หนูชอบของว่าฟางมากกว่า
ฟางเอาหม้อนี้ลงไปไป
จะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันมันเป็นแบบกล้องนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวอ่ะ เดี๋ยวก็โดดลงไปอีก เลโอเอโลอยู่ไหน
สวยโชว์ดิ นั่นนั่นนะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวยด้วยครับ เร็ว วุ่นวายเนาะแกจะวุ่นวายมากเลย
น้องเป็นหนูชอบกินกะไข่อ่ะ
เออจะให้กิน
ก็กินไข่สิลูก
อย่าเพิ่งมายุ่งโดน
นั่งดิ
จะโดนโทรศัพท์เขาฟาด
อยากกินส้มตำฝีมือแม่น้องฝ้าย มาสลักนะ
ล่ะ
เมื่อไหร่ดี
วันไหนอ่ะ
ตอนนี้หาคิวให้วุ่นเลย เมื่อคืนดูเยอะเฮ้ยอย่าเดินอย่าเดินลูก
กากะอุ้ย น้ำ
เมื่อคืนดูเรื่องดีมากๆขอบคุณมากค่ะ หมดเสียงเลยเมื่อคืนนี้
เป๊ะ
ให้ถึงเฟซ เดี๋ยวมาสวัสดีก่อนเร็ว อ่ะสุดสวยไปไหนลูกสุดสวย
มีเนี่ยข้างใต้เหรอ
สุดสวย
ไว้ เลย
ทำแม่ดิ
ปะ นู่น
นี่แหละมีลูกเป็นแมวไม่ต้องหาสามี
เป๊ะ
ต้องคนเดียว มันไม่พอมาพอ
ทำหมดยังพออ่านฟัง
จุด
อ่ะ
เอามาได้ไก่
ให้แม่เลย อีกอีกทีนึง ไม่เยอะ
พอแล้วเฟส
นิดนึงโอเคของหนูแค่นี้ก็พอ เก็บแล้วสองร้อย ขอหนูโอ๊ยนี่เจ็บ
เดี๋ยวโดนโทรศัพท์ป้าป้ายนะ
เร็ว ป้าป้าตักให้
ไม่ทิ้งเครื่องปรุงหมดแล้วหรอแค่เครื่องปรุงเอามาวางบนเนี้ย
เมื่อคืนน้องเฟซไม่คุยด้วยอ้าวทำไมเฟซไม่คุยด้วยอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่จิมมี่
อ๋อ
เห็นน้องแฝดเปล่าพี่แฝดหรือน้องเรียกพี่หรือน้อง เป็นพี่หรือเป็นน้อง
เฟซห้าขวบ
อืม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 จุ๊บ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  นี่แหละเขาเรียกว่าทาสแมว
เฟซยังไงอยู่ยังไม่คุ้นเดี๋ยวลองไปเล่นด้วยกันแล้วก่อนนะ
น้องย่าง
ยังเขินอยู่มั้ง ไหนผักทอดมีปะ
น้องย่างไม่ได้
ผักทอดน้ำพริกกะปิใช่ไหม
ผักทอดไม่มีมีแต่หน่อไม้
เออไม่มีหรอ
วันนี้ไม่ได้ทอดอะไรเลย
มะเขือยาวอ่ะ
ไม่มี
แล้วกินกับอะไรปลาทูเอาปลาทูมา
หน่อไม้
ยายแปะน้ำโค้กอยู่ไหนอ่ะ
เอาไหมหน่อไม้อะ ฮะ
ยายแปะน้ำโค้กอยู่ไหนอ่ะ
วุ่นวายบ้านดีไหม นะ
ยายแปะน้ำโค้กอยู่ไหน
สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
อ่ะ
น้ำเขียวไม่เจ๊เมื่อคืนก็ไม่ได้กินไม่ต้องพูดเลยจนหาซื้อทั่วแล้วหาซื้อไม่ได้เลยอ่ะเมื่อคืนคนเยอะมาก
ก้มไปกิน
ร้านค้าทุกร้านไม่มีน้ำขายเลยหมดเกลี้ยงเลยอ่ะแบบ เล่นลิเกหมดฉากนี่จะเป็นลม เสียงแห้งแบบหิวน้ำก็ก็หายเลยอ่ะ
มีอีกไหมอ่ะ
รีบๆลาคนดูแล้วก็ขับรถออก ขับรถออกไปซื้อน้ำกิน ไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง ขอบคุณพี่ปูด้วยนะรางวัลเมื่อคืนนี้ อืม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 
ฟางเฟเออฟางให้แม่ให้
ดี
สวยเลย
ลูกยังอ้าว
สวยไหม
เดี๋ยวฟังด้วย
ไอ้จุดสวยของแม่จุดสวยของแม่หนูชื่อจุดสวยนามสกุลรวยทรัพย์ค่ะ เรียกหนูว่าจุดสวยรวยทรัพย์
สวยเลยครับ
เฟมาให้แม่นี่แม่เอาไก่ให้เราเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ด
ไม่
อันนี้เนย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 
หนูไม่ชอบไก
ดึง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 ่ดึง
กินแต่ไข่ใช่ไหมไม่เผ็ดแล้วนะ
ดึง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  หมันเกี้ยวหมันเกี้ยว
เอาเปล่าน่องหนึ่ง
หมดจริงใช่เล่นได้ดีมากขอบคุณมากค่ะไม่ได้เจอตัวจริงกันเลย
ไม่เอา
อืม
เมื่อคืน
อันนี้ตัวจริง
งำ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 ทาสแมวทาสแมว คนเยอะมากเมื่อคืนใช่เยอะมากจริงค่ะโอ้ได้อีกแล้วปลาหมอ
โอ๊ย
อันนี้ตัวเล็ก
ใช่เมื่อคืนรถจอดซ้อนคันตำรวจต้องให้ไปล็อกล้อต้องโทรประกาศให้ไปเอารถออกอ่ะ
ล็อกล้อเหรอ
อืม จอดซ้อนคันอ่ะ
คนเยอะมากอ่ะ
ไม่มีที่จอดรถ
วันนี้ก็น่าจะคนเยอะนะเพราะว่ารวมตลกเลยอ่ะ
มีตลกด้วย
กินตรงนั้น
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ฮะ
วางตรงนั้นน่ะ
อืมถ้าหายใจออกไม่ได้เลยใช่
แม่ไปได้เอากินบนนี้วะ อุ้ยไก่ดาวเต็มเลย
สวยๆนะอย่าไปยั่วยวนหมานะ ชอบยั่วยวนเอาน้ำโค้กกินมันคำนี้
อืม
โค้กป่ะ ซ่าป่ะ
โอ้แต่ไม่ค่อยทราบเราเปิดไว้แล้ว
พี่กลับตอนตำรวจมาอ๋อ ไม่ค่อยซ่าเลยถือไว้
อุ้ยเจ็บเจ็บ
สวยๆแล้วหรือตกคลองนะ ถอยหลังนี่ตกคลองเลยนะ นั่งริมคลองเลยเนี่ย คลองน้ำแห้งเลยน้ำลง
ตกไปไม่จมหรอกจมโคลนน้ำอะ
อืม
ไม่มีตัวเงินตัวทองผ่านมานะถ้ามีเดี๋ยวจะโชว์เลยอะที่บ้านมีตัวเงินตัวทองด้วยสวัสดีค่ะทุกคน
ยิงแล้วดิ้นพลาด
นะ
เพชรฆาตอยู่ไม่กล้ามาตรงเงินตัวทอง
ใครอะ
ยอดยิง
ทำไมอะ
ยิงมันกระชักเลยอ่ะ มันมากำลังตกปลาอยู่มันว่ายว่ายมายิงโดน
ตัวใหญ่เหรอ มันมาจะมากิน
ถ้ามันมาแล้วปลามันกินเบ็ดแล้ว
นี่ฟองนะเต่าเปล่า
ไม่ใช่ฟอของที่ปลาอยู่
เต่า
เต่า
ไม่กล้ามาเลยมั้งตัวเงินตัวทองว่าแต่เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนในไลฟ์สด
อืม
ตัวเล็กก็โดนตัวใหญ่
ตัวหน่อย อ่ะสวยๆอยู่ไหนอะ ฮะ
ตัวใหญ่ยังไม่โดน
อย่าไปฮือกันอีกเหมือนเมื่อวานนะ
อ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ไปไปมาเร็วเดี๋ยวมันเข้าไปเดี๋ยวมันลวกคลองเร็ว สวยๆยังยัง
ไปแล้วเข้าไปแล้ว แต่ระวังบาด
ดื้อเว้ย
โอ้ยอดเหมือนปลาตัวใหญ่เลยวะ
อื
เนี่ยในร่มอ่ะ
ม มุด ไม่เจ้ามุด โอ้ย เอ้ยเวชเทเวนแท้ อืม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 มันเปิดไหมมันเปิดไหม มันเปิดไหมอืมอืมอืมตีไหมตีไหม
ยายแป๋วไอ้โล
ตีไหมตีไหมอืมอืม
ไอ้โลจะขึ้นมากัดไอ้
ดื้อดื้อ
สวยอะ
แล้วพี่เหมือนมีอะไร
ดื้อ
แล้วไฟ
สวยอะ
หันไปดูทาโร่ก่อน
ฮะ
อะไรเนี่ยซาลาเปาเปล่า
อย่าเพิ่งหัว
เออซาลาเปาอยู่ไหนไม่ได้กินซาลาเปาเลย
อย่าเพิ่งหัวสวยๆไอ้
ใส่ตู้เย็นไว้ป่ะ
เดี๋ยวต้องกินไม่รู้กินไหนได้
โลจะขึ้นมาแล้วเนี่ยดูสิ เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไฟมันนี่แล้วยอด
แกงส้มใต้ไข่เจียวแกงเหลือง
อื ม
น้ำพริกปลาทู
เฮ้ยยอดโผล่หัวแล้วตัวใหญ่ด้วย
ในน้ำพริกกะปิปลาทู
ป้ายเต่าโผล่หัว
ไหนเต่า
เนี่ย
เฮ้ยทุกคนดูเต่าเร็วมีทั้งเต่าวันนี้เราไม่เจอตัวเงินตัวทองเราได้เจอเต่า
อืม
มันโผล่หัวมาแล้ว เต่าหรืองูหัวมันงูเลย
เต่าหัวใหญ่หัวใหญ่พูดไปแล้วหัวใหญ่ยอด น่าจะตัวเท่ากับที่เขาจับมาแน่เลย
ว่าแล้วฟองมันมา
เรียกทุกคนไปดูเต่า
แป๊บนึง
แต่ไม่หยิบโทรศัพท์ให้เขาดู
มันผุบหัวไปแล้วอ่ะ
อ้าวน้ำโค้กหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วลูก
มันผุบหัวลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เดี๋ยวมันขึ้นมาก่อนเด็ก
เอ้ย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 อืม
นอกจากไปเอาขวดใหม่มาแบบที่ยังไม่ได้แช่
ไม่ตั้งละ เออใครจะปั่นจักรยานไปซื้อน้ำแดงให้ป้าฝ้ายวะน้ำเขียว
อืม
เหมือนจะมีเลย
ป้าฝ้ายไม่มีตังค์อ่ะ
เหมือนจะมีคนไปซื้อให้เลย
มีตังค์พกมามามา เอ๊น้ำเป๊ปซี่ป้าฝ้ายก็เอ๊ะไม่ได้น้ำสไปร์ป้าฝ้ายก็อยากกินน้ำเขียวป้าฝ้ายก็อยากใครจะปั่นจักรยานไปซื้อให้ป้าฝ้ายกินวะ
เหมือนจะเหมือนจะรีบไปเลย
ไม่มีเลยมั้ง
แดดร้อนขนาดนี้
เออแดดร้อนเด็กไม่ไปหรอกใช่ไหม
ไป
ตังค์ป้าฝ้ายอยู่ในห้องอ่ะใครจะไปหยิบให้ป้าฝ้ายวะ
โอ้เด็กหยิบไม่ถึงหรอกไอ้ทาโร่
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ทาโร่อยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวระวังมันกระโดดเหยียบนะ
แม่มีกระเป๋าตังค์ติดกระเป๋าปะ ยิ้มก่อน กำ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 
ถ้ายอดมันดึงวิ่งแล้ว วิ่งแล้วยอดวิ่งแล้วเนี่ยวิ่งแล้วยอดวิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
นู่นนู่นนู่นพี่ยอดมันตอดไปแล้ว
วิ่งดึง
โอ้ยอยากให้ดูอ่ะอยากให้ดูเดี๋ยวพี่ยอดอย่าเพิ่งดึงพี่ยอดเพิ่งดึง
อ่ะดึง
เดี๋ยวโอ้ชีวิตริมคลองไหน
อ่ะนึงตัว
โอ้ ย
ตัวตะกไฟเดี๋ยวเอง
ไหนดึงดิดึงดิดึงดิ โอ้ยพี่ยอดปล่อยเถอะตัวน้อย
นั่น
โอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวมันมากินอีก
ชีวิต วุ่นวายริมคลองค่ะ
โอ้ยอุตส่าห์จะอวดสักหน่อยเถอะเบสเอามา
คนข้างบ้านคนข้างบ้าน
ฟ้าน้ำอะไร
เอ้ยเอ้ยฟังตั้งให้หน่อยดิ
โคก
ฟ้ากินน้ำอะไร
เอาน้ำน้ำเขียวดีกว่า
น้ำ
น้ำโค้
น้ำโค้กบ้านเรามีแบ
ก
โคก
มาบ้านเราขวดใหญ่
ป้าฝ้ายกินน้ำเขียวลูก เฮ้ยฟางฟางจับตัวสวนมาตัวสวยไอโลไอโลไอโล
ขวดใหญ่บ้านเรามี กลับมาเนี้ย
มันชักแม่งเหอะ
เดี๋ยวมันกัด
ไม่ไก่ถ้าไม่ไปยุ่งกับมันอ่ะถ้ายุ่ง
เฮ้ยอย่าไปตีมัน
ถ้ายุ่งอ่ะตะครุบเลย
อย่าไปตีมันอย่าไปตีโลมัน
ว่าสุดสวยเนี่ยไปใส่กรงเหมือนไม่ให้รำคาญจังไม่เป็นตะกินอะไรเลย
เอาสิเอาสิ รำคาญไหมรำคาญไหมทุกคนอ่ะนะเสียบรรยากาศบ้านนอกนะดูมีอรรถรสดี เสียงหมาเสียงแมวเสียงคนตกปลาโอ้ยมีความสุขแท้อ่ะน้อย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  <laughs> บ้านนอกเนาะบ้านนอกตามอัธยาศัยบ้านนอก
ดูได้ยังเนี่ย
<laughs> วิถีบ้านนอกค่ะ
เจ๊จะให้ตังยายหายนะไป ไปซื้อก่อนแล้วค่อยมาดูน่ะดูในกระแป๋งลุงยอดก็เหมือนกันละปลาเต็มกระแป๋งเลย
อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
แต่งไงอ่ะ
เร็ว
มาหลังแล้วบนโต๊ะลูก
หยุด รำคาญไหมเนาะ
เนี่ย เนี่ยวาง
วุ่นวายดีจังเลย
ลุงย่าไม่อะไร
เคยใช้ชีวิตแบบเนี้ย
ซื้อน้ำอะไร
บ้าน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 
ป้าจะกินน้ำสไปซ์
ไม่เอาป้าฟ้ากินน้ำเขียว
เอาน้ำเขียวให้ป้าฝ้ายน้ำโค้กอยู่ในบ้านแล้วลูกไม่ต้องซื้อ
ปั่นจักรยานอ่ะเด็กปั่นจักรยาน
เดินไปเถอะ
น่าอยู่เย็นสบายดีเย็นแต่น้ำมันลงไงน้ำมันก็เลยเป็นสีนี้เดี๋ยวรอน้ำขึ้นก่อน
น้ำขึ้นอ่ะปลานิลมาเต็มเลย
มันเป็นน้ำจากแม่น้ำบางปะกงไงก็ไหลตาม คลองเป็นคลองไม่ใหญ่
เดี๋ยวโดนล้อจักรยานอ่ะ
บทสร้อยฟ้าแสดงเก่งมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลย เรื่องของเรื่องเลยเมื่อคืนเนี่ย สุดเสียงไปแล้ว คือกี้สุดเสียงไปเลยตอนฉากลุยไฟเพราะว่าเราว่าป้าแก้วเขาเปลี่ยนตอนท้ายไงแต่เราก็ปล่อยเต็มที่เลยเสียงอ่ะคือไม่เก็บไว้ฉากหลังเลย แล้วป้าไม่ได้แสดงป้าแก้วไม่ได้แสดงว่า
ลุงย่าลุงย่าปั่นจักรยานกี่ล้อเป็น
เอาจ้า จ้า
อะไรนะ
ลุงย่าปั่นจักรยานกี่ล้อเป็น
ครึ่งล้อ
โอ้เด็กอะ ท้องไปอยู่แล้ว
จริงอ่ะ
จริง
ไหนขอดู แล้วต้องมีของกลับมาด้วยนะ
เอาตังพรมาด้วยนะ
น้ำเขียวนะลูกน้ำตังพรมาด้วยนะเขียวถุงนึงนะ
วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย
เสียงดังเดี๋ยวกลับมาสักได้น้ำโค้กมาอีก <laughs> ขำจังเลย
ดูดิจะได้น้ำอะไรมา
ยอดบอกว่า
เพิ่งปั่นจักรยาน ร้อยห้าสิบหกคนจากสองร้อยไปหมดแล้ว
ซื้อน้ำโค้ก ซื้อซื้อน้ำสไปซ์มาขวดนึงไป
พี่อาร์บอกจะได้แล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวจะหันแพนกล้องไปให้
อายหายอายตั้งทีแรกแล้ว
ทีแรกเป็นไงแล้วค่ะอุตส่าห์จะโชว์ซะหน่อยได้ตัวปล่อยปล่อยเลย
ต่อแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อย
ปล่อยปล่อยแล้วใช่ไหม
ต่ออีกแล้วยอด
ตัวเล็กมันปล่อยหมดแล้ว
ดึงแล้วยอด
ดึงแล้วยังลมพัด
ลม
น้ำมันไป
น้ำขึ้นแล้วเนี่ย
ตอดแล้ว
แต่มันกินเลยกินน้ำลาย
ปลาหมอ
ไอ้ปูนไปไหนแล้ววะ
ไหวมันเหนื่อยนะ
วันที่สิบห้า โหมีงานลิเกอ่ะ ลูกปลายเหรอ พักก่อนได้ไหม เข้าไม่ถึงเลยอ่ะเข้ายากอ่ะ ฟรีเขาเยอะด้วย
ยอดดึงใหญ่แล้ว
ไหน
อืม
นั่นน่ะ
ล้มอ่ะ
ลมเอ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วพี่ยอดดึงแล้ว
ไม่ใช่นั่นอารมณ์ที่ไหนอ่ะมันวิ่งอย่างนั้นอารมณ์เหรอ
ตอนแรกแก้วใช่ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วป้าแก้วกับป้าแตงเมื่อคืน
นั่นน่ะวิ่งแล้วยอด
เออไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่ง วิ่ง